ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับคันต่อไปของร้านเลยวันนี้ ก็จะเป็น ออกแนวพี่ยุ่นหน่อยนะครับอาจจะเป็น CB400 ตัวนี้เป็นปีเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง ปีเก้าห้านะครับคาบูไฟฟ้าละ คันนี้มองรวมๆก็จัดทรงมาใหม่นะครับไม่ต้องตกใจไม่ใช่ทรงเดิมแน่นอน จัดทรงคาเฟ่มานะครับคันนี้ สวยเลยลูกค้าจัดมาแบบสภาพ โอเคเลยแล้วผมมาเก็บงานบิวเก็บงานเก็บสภาพอะไรให้ใหม่นะครับ รายละเอียดอะไรเช็คไฟเช็คอะไรให้หมดทุกอย่างคันนี้คือพร้อมใช้เลย ก็แต่งมาสไตล์นี้ก็ ถ้าทำเองผมว่าหมดเยอะนะครับเพราะราคาขายเนี่ยผมขายไม่ได้ขายแพงเลยคันนี้ ตัวรถเปล่าๆก็ประมาณ สี่หมื่น แล้วครับ สี่หมื่น กว่าแล้วอันนี้จัดทรงให้พร้อมพร้อมใช้หลายคนขอมานะครับคาเฟ่ครับวันนี้ก็เลยจัดให้หนึ่งคัน สวยๆเลยของแต่งเยอะพอสมควร ของแต่งเยอะมากโซ่สเตอร์ใหม่ยางหน้าหลังใหม่ ท่อเป็น เอ็ม โฟร์ โช้คหลังเป็นโชว่าสตัดทองนะครับ ก็สายถักเป็นเอิญสายเอิญปั๊ม อาร์ ซี บี แท้มือคลัตช์เป็นตัวปรับระดับนะครับ มีพัดลมต่อแยกให้นะครับคันนี้ ระบบเครื่องอะไรสมบูรณ์มากคันนี้สีสวยเลยเพราะเก็บงานใหม่เบาะหุ้มหนังมาอย่างดี สีเป็นสีเทามุก รอเลยแล้วก็มีไมค์ให้สองตัว ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวระบบไฟออกทุกจุดนะครับ คันนี้ระบบไฟออกทุกจุดเพราะทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหลายคนบอกอยากได้แบบนี้ผมเลยจัดให้เลย ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน ความเร็ววัดรอบใช้ได้หมดนะครับ เครื่องนิ่งมากรอบเครื่องนิ่งมาก ไฟหน้าไฟหลังออกหมดนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้หมด เครื่องนิ่งมากเลย โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับเสียงเครื่อง โอ้เครื่องโคตรดีเงียบมากคันนี้ รถใหม่ๆยังอายนะครับเกือบสามสิบปีนะครับคันนี้ ได้สภาพนี้ผมว่าโอเค รถนานมากและสภาพนี้หายากกล้าท้าได้เลยเอามาเทียบกับร้านผมได้เลยนะไอ้พวกที่ขายสี่หมื่นกว่าบาทนะผม มาเทียบได้เลยเห็นหลายคนบอกรถเก่าอย่างนั้นอย่างนี้จะเอาสภาพซื้อหลักหมื่นจะเอาสภาพหลักแสนนะครับมันไม่มีหรอกครับ หลายคนนี่ ถ้าจะเล่นรถเก่านะครับผมบอกเลย คุณต้องศึกษาก่อนไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วมาเล่นนะครับอย่างนี้ ซื้อเวฟขี่ดีกว่าผมบอกเลยนะครับ รุ่นนี้สามสิบปีและได้สภาพนี้ มาดูเองได้เลยถ้ามีสภาพดีกว่านี้เอามาเทียบกันเลยผมกล้าท้าเลยนะ เอาร้านไหนก็ได้ที่ทำรถ CB400 เนี่ยเพราะผมทำเพราะผมชอบเฉยๆผมทำเนี่ยทำขายเนี่ย หลายคนนะซื้อรถราคาสามหมื่นกว่าบาทนะครับจะเอาราคาสภาพหลักแสนนะครับรถหลักแสนบางคันยังเน่าก็มีนะครับผม ก็คันนี้เปิดหน้าเฟซนะครับหน้าร้านก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ต่อรองได้ครับจัดส่งทั่วไทย สอบถามกับเซลล์พนักงานที่ร้านได้เลยนะครับคันนี้สวยคันนี้ผมบอกเลยสวยแต่งเองหมดเยอะคันนี้ ใครเป็นเจ้าของคุ้มมากคันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วคันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ